ขอให้จิตวิญญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลาย เหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลาย เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่ายักษ์สียักษ์สาเหล่าครุฑทั้งหลายเหล่าภาคปราบทั้งหลาย นะเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมพ่อแม่บุพการีครอบครัวตระกูลลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวกครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น บริษัททั้งหลายทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ในการปฏิบัติเอา บำเพ็ญเอา ในพิญญา ตบะฌานญาณ กรรมฐานทุกชนิด อิทธิฤทธิเดช อำนาจจิต คุณวิเศษทั้งหลาย ตลอดจนถึงความหลงจริงจัง ความอุกฤษทั้งหลาย ในการปฏิบัติบำเพ็ญ ขอประกาศสละประกาศถอน การหลงยึดติด หลงตั้งเอา หลงหมกมุ่น ในการรู้การเห็น การเพ่งการจ้อง การฝึกพลังกสิณทั้งหลาย การกำหนดจดจ่อ การรวมจิต การนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลาย การใช้ญาณทัศนะ ตาทิพย์หูทิพย์ สัมผัสทิพย์ การระลึกชาติ การรู้วาระจิต การอ่านจิตอ่านใจผู้คน การทำนายทายทัก การสังเกต การให้ความเห็นความหมาย ไม่ว่าจะอย่างหยาบก็ตาม อย่างละเอียดก็ตาม <coughs> อันเป็นการหลงปรุงแต่ง ด้วยความคับแคบ แห่งญาณทัศนะ ทั้งหมดทั้งสิ้น จนทำให้หลงในทิพย์ ในหยาบ หลงในภพชาติ ในเรื่องราวอจินไตยทั้งหลาย จนก่อให้เกิดการสร้างเรื่องสร้างราว คิดเองเออเอง การให้ค่าตีความ วิพากษ์วิจัยวิจารณ์ ต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ ครูครูบาอาจารย์ หรือบุคคลอื่นทั้งหลาย เปรียบเทียบเทียบเคียง วิเคราะห์ตีความ จนกลายเป็นแง่มุมขัดแย้ง อหังการในจิตในใจ สำคัญตนว่าเหนือผู้อื่น และปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวในที่สุด ขอประกาศสละประกาศถอน ทุกเงื่อนไขในจิตในใจ สิ่งที่ติดข้องค้างคาใจทั้งหลาย อันเป็นเหตุเป็นเชื้อ ที่ก่อให้เกิดอัตตาตัวตน ความมั่นอกมั่นใจ หรืออหังการทั้งหมดทั้งสิ้น ขอประกาศสละประกาศถอน ตัณหาความอยากได้อยากดี อยากมีอยากเป็น อยากเด่นอยากดัง ทั้งในทางโลกก็ตาม ในทางธรรมก็ตาม ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ด้วยความหลงศรัทธา หลงงมงาย ในธรรมอันเป็นสมมุติบัญญัติ ขอถอดถอน การหลงแสวงหาความบริบูรณ์ ที่สุดแห่งธรรม หรือลักษณะการแห่งการจบกิจพรหมจรรย์ ขอถอดถอน การหลงตั้งเอา <coughs> ในอริยมรรคอริยผลทั้งหลาย หรือลักษณะการใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม นามธรรมทั้งหลาย จนติดอยู่กับมายา แห่งทิฏฐิเหล่านั้น ในนามอันสมมุติว่า คือสัจธรรมทั้งหลาย ขอน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่ได้เคยกระทำมาแล้ว ทั้งหมดทั้งสิ้น ต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ตลอดจนถึงกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่เคยดื้อรั้นดื้อดึง ทิฏฐิมานะ อหังการ เพิกเฉยเมินเฉย ต่อคำเตือนคำสอน ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย และทุกๆกรณีกรรม ที่เคยใช้บารมีในทางที่ผิด ในการทักทายสภาวะ ทักทายวาระจิต อันก่อให้เกิดอุปาทาน ในความมีความเป็น ความเห็นความหมาย สร้างเรื่องสร้างราว ต่อผู้คนทั้งหลาย หรือใช้ในการเบียดเบียน สรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือก่อความปั่นป่วนวุ่นวาย ติดขัดข้องคา ต่อกิจการโปรดสัตว์ ขององค์มหาบารมี <coughs> ผู้โปรดสัตว์ หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ขอประกาศชดใช้ ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย ที่มีต่อคู่กรณีกรรม ในทุกภาคส่วน ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ต่อเจ้ากรรมนายเวร ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ต่อบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ด้วยที่วาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ <coughs> ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และด้วยมหาสังฆทาน ในทุกๆครั้ง ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไป ในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วน ในความคลี่คลายสว่างไสว ความสมุจเฉทเด็ดขาด ความทะลุทะลวง และอานุภาพในการโปรดสัตว์ โดยทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โส โส